เราต้องการความสุขมากกว่าเงิน แต่เงินไม่ใช่อุปสรรคของความสุข การมีเงินมากขึ้นไม่ได้ทำให้เรามีความสุขน้อยลง กลับทำให้มีความสุขมากขึ้นได้ เพราะเงินจะทำให้เรามีอำนาจในการใช้ชีวิตมากขึ้น สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการ และทำในสิ่งที่เรามีความสุขได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่หนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูบทสรุปดีๆจากหนังสือที่มีชื่อว่า วิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะกลายเป็นคนที่หาเงินเก่งที่สุดก็คือ วิธีคิดหรือ mindset สิ่งนี้เป็นเหมือนรากฐานของการมีเงินมากขึ้น ดังนั้นถ้าเราอยากจะมีเงินมากขึ้น เราต้องเปลี่ยนที่ mindset เกี่ยวกับการหาเงิน ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุด เริ่มจากการเรียนรู้วิธีคิดของคนที่หาเงินเก่งนั่นเอง จงเลือกทำงานที่ได้ทั้งความสุขและเงิน ถ้ายังไม่เจอก็ต้องพัฒนาความสามารถค่ะ ทำตัวเองให้ดีพอที่จะเลือกสิ่งที่เราต้องการได้ การเปลี่ยน mindset เกี่ยวกับการหาเงิน เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นรากฐานของการมีเงินมากขึ้น เราต้องเริ่มที่ mindset เป็นอย่างแรกเลยค่ะ ถ้าเราคิดไม่เหมือนคนที่หาเงินเก่ง แม้ว่าเราจะรู้วิธีของคนที่หาเงินเก่ง แต่เราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างเขาแน่นอน จำไว้นะคะว่า แรงจูงใจของคนที่จะรวยได้ ต้องยิ่งใหญ่กว่าเงิน นั่นคือต้องจินตนาการได้ว่า เราจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร และมันจะเติมเต็มคุณค่าในชีวิตได้ยังไง เลิกคิดว่าการหาเงินมันยาก เพราะนั่นแหละคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่มีเงิน จงจำกฎข้อนี้ให้ขึ้นใจค่ะ คนรวยไม่ได้โฟกัสที่การมีเงินเยอะ แต่โฟกัสที่หาเงินเก่ง ถ้าอยากใช้ชีวิตกับความรวยให้นานที่สุด ก็จงออกจากความจนให้เร็วที่สุด ถ้าไม่ต้องการมัน จงทำอะไรสักอย่างกับมัน อย่าไปเสียเวลากับมันค่ะ เลิกโฟกัสที่จะทำยังไงให้ได้เงิน แต่ให้ไปโฟกัสที่ตัวเองทำยังไง จะมีคุณสมบัติที่จะหาเงินได้เก่งๆ จงเพิ่มรายได้ของเรา ให้เราสามารถใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ ไม่ใช่ลดความต้องการของเราให้เท่ากับรายได้ของตัวเอง เวลาคนรวยทำบางอย่าง พวกเขาไม่ได้โฟกัสที่เงิน แต่โฟกัสที่ความท้าทายบางอย่าง อย่างเช่น การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครทำ การทำตาม passion ของตัวเอง ถ้าอยากจะรวย ก็จงอย่าเดินตามคนส่วนใหญ่ จงคิด ริเริ่ม และทำอะไรที่แตกต่าง คำถามที่ว่าเงินซื้อความสุขได้หรือไม่ ไม่สำคัญ เพราะว่ามันเป็นเรื่องมุมมองส่วนตัว แม้ว่าความสุขจะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเงิน 100% แต่อย่างน้อยถ้าชีวิตเราการเงินของเราดี เราย่อมมีโอกาสมากกว่าที่เราจะมีความสุข สูตรง่ายๆของความรวย นั่นก็คือ ระดับความทะเยอทะยาน บวกระดับความสามารถ บวกระดับความกล้า บวกระดับความพยายาม และบวกระดับความมุ่งมั่น สิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จและคนรวยทุกคนมีนั่นก็คือ ความเชื่อมั่นในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง และเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีพอ สองสิ่งที่จะต้องเรียนรู้จากคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดนะคะ ก็คือ อย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเอง 2 อย่าให้คนอื่นมาสร้างขีดจำกัดให้กับคุณ ความลับของคนที่รวยที่สุดก็คือ พวกเขาคิดว่าตัวเองยอดเยี่ยม และเชื่อว่าศักยภาพสูงสุดของตัวเองไม่มีขีดจำกัด จงเลิกทนกับชีวิตที่เราไม่พอใจ และการทนไม่ใช่ทางเลือกของชีวิต ทำไมเราต้องยอมจำนนและทน เมื่อเรามีอำนาจที่จะสร้างและเปลี่ยนแปลงได้ อย่ากลัวความล้มเหลว แต่จงกลัวที่จะติดอยู่ที่เดิมดีกว่า ถ้าอยากรวย อยากมีฐานะมั่งคั่ง อยากมีอิสรภาพทางการเงิน และได้ใช้ชีวิตที่ต้องการเร็วที่สุด เราก็ต้องมี mindset แบบนี้ว่า เวลาคือเงิน ถ้าอยากได้เงิน อยากรวย เราก็ต้องเอาเงินมาจากคน นั่นหมายความว่าเราต้องเชี่ยวชาญเรื่องคน คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสิ่งใดก็ตามในโลกนี้ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะคะ แต่คือคนที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดต่างหาก จงแต่งงานกับวินัย เพราะต่อให้เรามีคุณสมบัติเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จทุกข้อ แต่ขาดวินัยอยู่ข้อเดียว เราก็ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้หรอกค่ะ สิ่งที่คนสำเร็จและคนรวยต้องการไม่ใช่แค่งานดีๆและเงินดีๆ แต่พวกเขาเลือกงานที่ตอบโจทย์ความหลงใหล ความสามารถ และอนาคตของพวกเขา จำข้อคิดนี้ไว้ค่ะว่า ทำอะไรที่คุณมีความสุขกับมัน แล้วเงินจะตามมาเอง คุณแค่ต้องทำให้มันนานพอ และก็ดีพอ จงทะเยอทะยานมากขึ้น จำไว้ว่าสิ่งที่คุณเป็นหรือทำและมีในชีวิตนี้อยู่ที่ระดับความทะเยอทะยานของเรา อยากเพิ่มรายได้ก็ต้องเพิ่มความสามารถ จำไว้ว่ารายได้ของเราขึ้นอยู่ที่ความสามารถ ยิ่งมีความสามารถมากก็ยิ่งมีรายได้มาก เมื่อต้องเริ่มทำอะไรบอกตัวเองเสมอค่ะว่า เงินส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นของคนทำงานหนักอย่างฉลาด นี่คือสิ่งที่ต้องจำไว้ รายได้ Passive Income มีไว้เพื่อมีเวลาได้ใช้ชีวิต ส่วนรายได้ Active Income มีไว้เพื่อสิ่งที่เราหลงใหล จงเลือกคบคนที่ฉุดดึงชีวิตเราให้สูงขึ้น เพราะชีวิตคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราเลือกคบ เลือกคุย และใช้เวลาด้วยมากที่สุด เป้าหมายต้องไม่ใช่แค่การมีเงินนะคะ แต่เป็นมีเงินและต้องมีเวลาด้วย ถ้าเราถูกคนอื่นหัวเราะ ความฝันที่อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยของเรา จงจำประโยคนี้ไว้ค่ะว่า ไม่มีใครช่วยให้คุณรวย ดังนั้นอย่าให้พวกเขาทำให้คุณจน ในตอนท้ายนี้นะคะ จะพาคุณผู้ฟังมาดู เคล็ดลับ 4 ขั้นตอนที่จะช่วยให้เราวางแผนที่จะบริหารเวลาให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานและมีเงินมากขึ้นนั่นเอง ขั้นตอนที่ 1 เขียนสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันตามลำดับ ลองนึกภาพตัวเองอย่างละเอียดค่ะว่าในแต่ละวันทำอะไรบ้าง หรือมักจะทำอะไรเหมือนๆกันบ่อยที่สุด ในขั้นตอนนี้เอาง่ายๆ แค่เขียนสิ่งที่ทำเรียงลำดับลงไปก็พอ ไม่ต้องระบุเวลาก็ได้ ขั้นตอนที่ 2 ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป หรือตัดเวลาที่ทำบางสิ่งให้น้อยลง สิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำหรือไม่มีประโยชน์ให้ตัดออกไป เพราะจะได้เลิกทำ ส่วนสิ่งที่คิดว่าจำเป็นหรือมีประโยชน์แต่ใช้เวลามากไป ก็ให้ตัดเวลาทำสิ่งนั้นให้น้อยลง จากนั้นคำนวณเวลาที่มีเพิ่มว่ารวมทั้งหมดมีกี่ชั่วโมงในแต่ละวัน ขั้นตอนที่ 3 วางแผนว่าจะทำอะไรแทนที่ในเวลานั้น สิ่งที่อยากทำหรือต้องทำเพื่อเปลี่ยนตัวเองและชีวิตให้ดีขึ้น แต่ไม่เคยมีเวลาได้ทำ ลองวางแผนว่าจะทำอะไรในช่วงเวลาไหน แทนที่สิ่งที่ได้ตัดออกไปแล้ว และขั้นตอนที่ 4 เช็คตัวเองนะคะว่าทำได้ตามแผนหรือไม่ ถ้าทำได้คือยอดเยี่ยมมาก แต่ถ้าทำไม่ได้คือยังทำสิ่งเดิมแทนที่จะทำสิ่งใหม่ ลองกำหนดช่วงเวลาให้ตัวเองเพื่อวัดผลความสำเร็จ วิธีนี้คือเอารูทีนหรือสิ่งที่เราทำเอามาเอาชนะสิ่งที่ทำจนเคยชิน เนื่องจากนิสัยคือสิ่งที่ทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่รูทีนคือสิ่งที่ใช้ความตั้งใจและความพยายามมากกว่า สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือรูทีนสามารถกลายเป็นนิสัยได้ ถ้าทำซ้ำๆ ดังนั้นพยายามทำให้ได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจุดสำเร็จที่พอใจหรือจุดไหนก็ตาม จงตั้งเป้าหมาย วางแผน ลงมือทำ และคิดบวกเท่านั้นตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการงาน เป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสิ่งที่ทำ จงเชื่อว่าเราทำได้ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการเงิน เป็นคนที่หาเงินเก่ง และมีชีวิตกับอิสรภาพทางการเงิน ก็จงเชื่อว่าตัวเองทำได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะอยากเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดบ้างไหมคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทสรุปของหนังสือดีๆในครั้งถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ